ครับผม นี่นะผมวันนี้ อาหารเรานะครับผมนี่ โอ้โห
ปลามุมนาปลามุมนา
หาตั้งนานนะผมได้แค่นี้โอ้โหหายากยังครับผม ปลานาปลานานะครับผม นี่ปลาช่อน2ตัว แล้วก็ปลากระดีนะผมเนี่ย ดีได้มาเยอะเลย เอามาจัดซะเลยนะครับเนี่ยพี่น้อง กำลังย่างกำลัง เสียงกำลังนะครับเนี่ย นี่นะครับเป็นไงครับผม นี่เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเรามาชิมปลานาครับผมรสชาติจะหวานไหมดีไปหามาได้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะครับเดี๋ยวรอมันสุกสักครู่นะครับผม โอเคนะครับนี่ ครับ นี่นะครับผม สุกเร็วสุกเร็วนะครับผมนี่พี่น้อง เหลืองอลามนะครับนี่ นี่ครับผม
อยู่กลางทุ่งเผาถ่าน
นี่เดี๋ยวเรามาลองจิ้มเกลือนะครับเนี่ย เกลือเกลือเกลือ นี่นะครับผมนี่ เกลืออย่างดีนะครับนี่ เอาละครับเดี๋ยวมาลองก่อนนะครับเนี่ย อู้ร้อนร้อน นี่ ว้าย จิ้มเกลือเลยครับเนี่ยอยู่แบบ บ้านๆอยู่กลางไร่กลางสวนนะผมเนี่ย เกลือครับผม อร่อยจิ้มเกลืออร่อยอ่ะ สุดยอดเลยครับผมเนี่ย เสร็จเดี๋ยว น้ำชาสักหน่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำชาติดคอครับผมเนี่ยปลาติดคอ น้ำชาสักหน่อยครับผมเนี่ย น้ำชาชงมาแต่บ้านนะครับผมพี่น้องเนี่ยโอ้โหนะครับ สักหน่อยครับ
ไม่ยิบตา
นี่นะครับผม
เฮ้ยวิ่งไปหานะไป
สุดยอดมากนะครับผม
หาหอย มีหอยน่ะ
นี่นะครับผมนี่ ยังไงพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้วครับผม เดี๋ยวลองมาชิมอีกสักคำนะผมเนี่ย เดี๋ยวครับ ลืมไปครับผมนี่
สลิดสลิด สลิดพริกดิบ
นี่อุปกรณ์กินกับเรากินกับเนี่ยครับผมลืมไปครับผมเนี่ย
สลิด
ลืมไป เรามีพริกลืมไปลืมพี่น้องเนี่ย เกลือสักหน่อย พริกเม็ดหน่อยครับผม
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ได้ผม เค็มๆเผ็ดนะผม ตามด้วยหากินยากนะผมพี่น้องนี่สลิดนะผมนี่
เฮ้ยไปจอมกูไม่กินแล้วปุ๊กนะ จอม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มัด
หวาน
มันยอดมาก
จอมคุยก็มีเลยแล้วปุ๊กนะ
จะหวานลองจิ้มเกลือนะครับผมเนี่ย
เออ
สลิดจิ้มเกลือพี่น้องเนี่ย เนื้อปลาหน่อย ยอดครับผม อากาศก็ร้อน เดี๋ยวยอดเดี๋ยว เผ็ดนะครับผมพี่น้อง ตอกเผ็ด ไปหมดทั้งเม็ดเลยเผ็ด น้ำชาตามสักหน่อยครับผม แลม อีกสัก คำก่อน นี่ครับนี่ สลิดนะหากินยากนะขายแพงด้วย ออกหวาน บรรยากาศแล้วผมเนี่ย จำไรจำสวนนะครับผมนี่แหละครับผม แซ่บแซ่บแซ่บ ปลาตางนะ ก็กินเยอะไม่ได้ผมของมันมีน้อยครับผม นี่ครับผมนี่ของมันมีน้อยจริงครับผมพี่น้องนี่ ปลาช่อนปลาช่อนที่เราไปหานะผม เดินหาตั้งนานได้2 ตัวนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวจัดการซะย่างเลยเนี่ย จิ้มเกลือจิ้มเกลือหนึ่ง มะเขือ ลองกินดูนะผมเนี่ย ตามด้วยพริกสักครึ่งเม็ดนะครับผม ตอกพริกสัก เผ็ดเหงื่อไหลแล้ว ยังไงอีกสักคำเดี๋ยวจะปิดคลิปนะผมเนี่ย นี่ครับผม เดี๋ยวพริกหนู สลิดลูกโตๆครับผมเนี่ย กินดิบเลยนะผมกินได้ครับ รสชาติมันหวาน
ตอกพริกดิบ เอาไปจอมฮะ
เอาปิดคลิปก่อนนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำอะไรก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผม
เดี๋ยวไปหาหอยเชอรี่
คลิปนี้ไปก่อนแล้วผม จวด